ฮัลโหล สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Socialcam แล้วก็ Facebook นะครับ วันนี้ก็อยู่กับสนุกปากกระจับอีกแล้ว ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็คือ เพิ่งเลิกเรียนก็เลิกเรียนเสร็จก็กลับบ้านเลย คือแบบไม่ไหวแล้วจะตายแล้วอ่ะ ไม่ไหวจริงๆอ่ะ คือแบบโรงเรียนเทอมนี้ปี2และเทอม1แล้วคือแบบเฮ้ย ตารางสอนแน่นมาก คือแบบไม่ไหวจริงๆ คือแบบเรียนเช้า8โมงเงี้ย ก็ต้องตื่นตี 5แล้ว เรียน8โมงครึ่งก็ต้องตื่นตี 5แล้วนั่งรถไปกลับทุกวันจ้ะ ไม่ได้อยู่หอนะจ๊ะ บางทีเรียน9โมงเลิก1ทุ่ม 1ทุ่มเสร็จไม่พอ ซ้อมละครเวทีอีกเลิกเที่ยงคืนกลับบ้านถึงบ้านตี 1แล้วตื่นเช้าเป็นอย่างนี้ทุกวัน คือแบบเฮ้ยจะพังว่ะจะตายแล้วไม่ไหวจริงๆ ก็วันนี้มีอะไรเนาะก็คือวันนี้เข้าไปตึกคณะใช่ปะก็ตึกคณะนิเทศศาสตร์คือแบบมีเพื่อนทักอะไรเงี้ยเดินเรียกไงเขาเรียกว่าสนุกปากจากว่าก็เดินเข้าไปก็บอกว่าเพื่อนก็บอกว่า เนี่ยชอบคลิปนี้มากเลยเพลงปากกว้างคือแบบน่ารักใสๆแบบใสๆมากอะไรอย่างงี้ใส่หัวดิ คือแบบก็ต้องขอบคุณนะที่คอมเมนต์แล้วก็ติชมแล้วก็รีโพสต์คลิปให้นะขอบคุณมากๆที่คอยติดตามกันนะ ถึงมันจะผู้ติดตามก็ไม่เยอะไลค์ไม่เยอะก็คือ ไลค์อะไรอย่างเงี้ยเขาชอบคลิปเราเขาเลยถูกใจอะไรเงี้ยก็ต้องขอบคุณจริงๆนะ แล้วเดี๋ยวใครที่ชวนทำคลิปร้องเพลงเดี๋ยวก็ค่อยๆทำทีละคนเนาะใจเย็นเนาะแบบเหมือนเป็นแบบ เน็ตไอดอลเงี้ยคือไม่ใช่จ้ะ อะไรอย่างงี้เนาะมโนไปอีก แล้วพาร้องเพลงก็สุด โอเคก็ วันนี้ไม่มีอะไรมากเนาะก็จะมาบอกแค่นี้แต่เดี๋ยวกลางคืนไม่แน่เดี๋ยวจะร้องเพลงให้เพื่อนๆฟังก่อนนอนด้วยแหละ ไม่รู้เพลงอะไรคิดก่อนนะ โอเคนั้นก็ขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะ บ๊ายบาย